วันนี้ฮะ Walk in หน้าร้านเราขายอยู่ 619,000 บาท พิเศษเฉพาะคนที่ติดตามคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดได้เลย เหลือเพียง 599,000 บาท ทุบราคากันไปเลย รถกระหน่ำ summer sale เหลือเพียง 579,000 บาท สวัสดีครับ พบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คลิปนี้กลับมาถึงคิวของสุดยอดรถเก๋งซีดานขวัญใจวัยรุ่นทุกยุคทุกสมัยนะฮะ จะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้กับคันนี้เลย 2016 Honda Civic FC 1.8 EL ไมล์ 90,000 Honda Civic FC มาอีกแล้วนะพระเอกสุดหล่อของเราในวันนี้นะเป็นรถเก๋งซีดานขวัญใจวัยรุ่นทุกยุคทุกสมัยนะโดดเด่นด้วยดีไซน์ที่เท่โฉบเฉี่ยวหล่อแต่งยังไงก็ขึ้นและราคามือสองก็แข็งราคาดีลงช้ามากๆเลยฮะวันนี้แนะนำคันนี้เลย 2016 Honda Civic FC 1.8 EL ใหม่ 90,000 รถใหม่ป้ายแดงนะฮะ 959,000 บาท ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวผู้หญิงขับนะฮะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 90,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคา ตัวนี้เป็นโฉมแรกต้นโมเดลเลยนะ โมเดลผลิตปี 2016 แท้ๆเลย จดทะเบียนก็ 2016 ฮะ ก็อายุรถ 6 ปีกว่าๆ ใช้ไปแค่ 90,000 กว่ากิโลเมตร หารเฉลี่ยออกมาก็ตกปีละหมื่นปลายๆเท่านั้นเอง ก็ถือว่ายังน้อยมากๆนะฮะ ถ้าเทียบกับอายุนะ แต่ก็ 6 ปีกว่านะ เพราะฉะนั้นเจ้าของเดิมก็คงจะมีเก็บ สีมาบ้างนะครับ มีริ้วมีรอยก็คงเก็บมาบ้างก่อนที่จะมาขายเราเป็นบางชิ้นนะครับ ที่เรามาทำเพิ่มเติมก็จำได้ว่ามีฝากระโปรงนะครับกับกันชนและอีกอื่นๆนิดหน่อยตามเป็นรอยขนแมวสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆแต่เรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะฮะวันนี้เก็บสีขึ้นมาให้แล้วมาดูพร้อมกันเลยว่าจะสวยขนาดไหน ตัวนี้โมเดลผลิตปี 2016 นะครับเป็น 1.8 EL นะครับ กระจังหน้าเป็นตัวแรกก่อน Minor Change นะครับ ไฟหน้านะฮะหน้าตาแบบนี้เลยโคมโปรเจคเตอร์นะก็โคมไฟยังใสยังสวยยังดูดีนะฮะคิ้วโครเมียมก็ยังสวยยังเท่ยังดูดีนะก็ตามสไตล์ FC ตัวแรกนะครับโคมไฟใช้ได้นะครับมีไฟตัดหมอกให้นะครับสำหรับตัว EL นะครับทั้งสองฝั่งมีให้เลยสีสันนะครับตอนเข้ามาอาจจะมีสะเก็ดหินกระจัดกระจายนะครับอันนี้เก็บสีให้แล้วนะแต่เคาะไปยังถือว่ายังบางใช้ได้มาด้วยสีดำมุกฮะโอ้โหออกแดดก็ถือว่าเงางามโดดเด้งเป็นประกายกันชนก็เหมือนกันนะตอนเข้ามารอยขนแมวรอยสะเก็ดหินก็กระจัดกระจายตามสไตล์รถเครื่อง1,800นะส่วนใหญ่ก็วิ่งทางไกลกันบ้างเก็บสีให้แล้วนะเรียบร้อยภาพรวมแถบขวาเท่าที่จับได้ขัดซะเยอะขัดเป็นส่วนใหญ่นะฮะเพราะว่าผิวพรรณที่เจ้าของเดิมให้เรามาก็ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าโอเคอยู่นะยังดูดียังสวยเคาะไปยังบางๆใสๆใช้ได้ก็เลยขัดเป็นส่วนใหญ่มือจับเป็นโครเมียมมือจับมี Smart Entry ที่คนขับนะครับแล้วก็ฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาก็ยังดูดีนะครับหลังคาก็ยังใช้ได้นะครับหลังคาเจ้าของเดิมให้มาก็ยังโอเคเคาะไปก็ยังบางๆใสๆโอเคอยู่นะครับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวตามสเปคนะครับภาพรวมดูแล้วแถบขวาตอนนี้ล้างขัดขึ้นมาแล้วก็เนียนๆยังถือว่าผิวยังใช้ได้อยู่นะครับล้อแม็กดิสเบรก4ล้อเลยนะครับแม็กก็ลายเดิมสเปคเดิมเป็นหน้าเงาร่องดำเนื้อแม็กก็มาเดิมๆโรงงานนะครับผมก็ไม่ได้ทำอะไรล้างให้อย่างเดียวก็ยังดูดีนะครับยังสวย <coughs> ไม่มีถลอกอะไรรุนแรงส่วนยางเจ้าของเดิมตอนเข้ามาล้นนิดหน่อยอันนี้เปลี่ยนให้นะครับยางเป็นเบอร์ 20555 R16 ผมเปลี่ยนของ Maxxis ให้นะฮะยางปี 22 ทั้ง 4 เส้นเพราะฉะนั้นเป็นยางใหม่แกะกล่องทั้ง 4 เส้นโอ้โหดอกลึกคมกริบใช้ได้ 5 ปีสบายๆล้อหน้าก็ดิสเบรกเหมือนกันฮะเนื้อแม็กก็เจ้าของเดิมให้มาก็สวยนะก็ยังดูดีใช้ได้จะมีเบียดเบียดนิดหน่อยไม่น่าเกลียดครับอีก 90% ยังสมบูรณ์ดีใช้ได้ยางผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยของ Maxxis ปี 2022 โอ้โหใช้ได้อีก 5 ปีต้องมีแน่นอนนะครับโครงสร้างหลักกันต่อไปเริ่มกันจากหลังขวาก่อนเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบซอกในประตูก็เดิมๆใช้ได้นะครับผมก็ยังใช้ได้ เสากลางขวาครับน็อตด้านในก็เดิมๆนะฮะน็อตด้านในก็ยังเดิมๆไม่ได้ขยับอะไรนะสติกเกอร์ก็เรียบเนียนนะฮะไม่มีงัดแงะอะไรเสากลางขวาก็เม็ดอาร์คก็อยู่ครบนะครับสวยงา มนะก็ยังสวยใช้ได้นะครับหัวน็อตก็ยังมีแต้มสี marking จากโรงงานมาให้นะฮะด้านล่างขวาก็เม็ดอาร์คก็อยู่ครบนะครับซอกด้านในก็ใช้ได้นะครับหัวน็อตก็ยังสวยๆอยู่นะครับอ่ะมาต่อด้านหลังกันเลยนะครับด้านหลังก็มาด้วยไฟท้ายทรงบูมเมอแรงเท่ๆอันเป็นเอกลักษณ์ของ FC โอ้โหดูแล้วหล่อเท่ล้ำนะฮะโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะกันชนท้ายนะครับ ขัดเป็นส่วนใหญ่นะครับผมขัดนะแต่เจ้าของเดิมอาจจะมีเก็บริ้วรอยมาบ้างแหละนะเพราะว่าดูสีมันสวยและเนียนใช้ได้นะครับ กระจกเดิมของ Honda นะเติม E85 ได้ด้วย กันชนท้าย ผมเก็บปะเนี่ยกันชนท้ายมีเก็บนะฮะมีรอยขนแมวกระจัดกระจายตอนเข้ามาตอนนี้สมบูรณ์แล้วนะฮะเก็บสีให้เรียบร้อยนะครับใช้ได้ฝาท้ายฮะเปิดด้วยปุ่ม ด้วยรีโมทก็ได้นะครับแหมสะดวกสบาย เปิดมาแล้วตะเข็บเม็ดอาร์คสวยงามทั้งซ้ายทั้งขวาสวยงามฝาท้ายมีน็อตมีถอดมาทำสีนิดหน่อยนะครับมีถอดทำสีเล็กน้อยแต่ตะเข็บพวกนี้ก็ยังสวยนะยังดูดีใช้ได้ นะมีเงาเงาน่าจะเปลี่ยนมานะฮะน่าจะเปลี่ยนมาตามภาษาคนมีประกันชั้นหนึ่งนะครับน็อตมีรอยถอดแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ดูข้างล่างฮะ ว่ายังเดิมหมดนะ เม็ดอาร์คสวยงามรูคมรูกลมเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะอ่ะถาดรองกันกระแทกมีให้ขอบคุณมากมาดูพรมพื้นกันเอามีทั้งพรม 5D ทั้งถาดรองเอามาถอดให้หมดพรมพื้นยังสวยฮะยังเนียนยังดูดี หน้าผิวด้านใต้เดิมหมดนะฮะใช้ได้นะฮะ ผิวพรรณพวกนี้เดิมหมดแนวซิลิโคนพวกนี้ของโรงงานหมดนะฮะไม่ได้มีการทำสีอะไรผิวพรรณแห้งสนิทนะครับ พวกนี้แห้งสนิทเดี๋ยวเปิดให้ดูพวกนี้แห้งสนิทเลยนะของโรงงานพวกนี้ก็แห้งสนิทนะฮะของโรงงานแม่แรงอุปกรณ์ถอดล้อมีให้ล้อไหลมีให้นะครับโอเคเยี่ยม เครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สมาต่อกันที่ภาพรวมแถบซ้ายนะครับขัดขึ้นมาเป็นส่วนใหญ่นะครับ สีสันก็ใช้ได้นะครับที่เจ้าของเดิมให้เรามาก็ถือว่าโอเคนะดูดี นะครับขอไปก็ยังโอเคนะฮะใช้ได้ใช้ได้ มือจับโครเมียมมี Smart Entry 2 ฝั่งเลยนะฮะฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาก็สวยดูดีกระจกมีไฟเลี้ยวนะภาพรวมดูแล้วโอเคนะ เก็บสีขึ้นมาให้นะครับเรียบร้อยสวยงาม นะฮะชายล่างไม่ได้เก็บนะเพราะว่ามัน มองไม่ค่อยชัดนะฮะก็มีบ้างแหละนะถลอกนิดหน่อยแต่ว่า ถ้าไม่ก้มก็มองไม่เห็นนะอันนี้ปล่อยผ่านได้ไม่เป็นไรนะครับล้อแม็กนะครับได้ดิสเบรก4ล้อเลยนะครับก็ยังสวยยังดูดีนะมีเบียดนิดหน่อยเบียดฟุตบาทหน่อยๆเบาๆไม่น่าเกลียดครับอีก 90% ยังดูดีได้ยางใหม่ปี 22 ก็คุ้มแล้วนะฮะโอ้โหใช้ได้อีก5ปีแน่นอนหน้าซ้ายก็สวยฮะหน้าซ้ายสมบูรณ์ดีไม่มีถลอกอะไรรุนแรงนะครับยางปี 22 ของ Maxxis เปลี่ยนให้ท่านผู้ชมเลยนี่กริบกริบเพิ่งเปลี่ยนให้เมื่อ2วันที่แล้วนะสวยงามทาสีต่อยัง ภาษีหมดกรกฎาคม 666 ใช้ได้ถึงปีหน้านู่นเลยนะฮะ กระจกเดิมของ Honda พร้อมกับฟิล์มรอบคันนะ โครงสร้างหลักกันต่อสะโพกหลังซ้ายฮะ เม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ เสากลางซ้าย เม็ดอาร์คสวยงามน็อตด้านในเดิมๆนะครับ ไม่มีงัดแงะอะไรน็อตด้านในยังสวยแผ่นเพลทยังเรียบเนียนยังสวยงามยังดูดีไม่มีงัดแงะแกะเกาอะไร เลขเครื่องยนต์ R18Z1 ลงท้ายด้วย 6004356 เลขตัวถัง MRHFC ลงท้ายด้วย 103148 ผลิตและประกอบประเทศไทย หลังคาคนขับเม็ดอาร์คอยู่ครบ สวยงาม marking แต้มสีหัวน็อต นะครับด้านล่างฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบ แก้มซ้ายน็อตมีรอยถอดนิดหน่อยเดี๋ยวไปดูกันนะครับดูห้องเครื่องกันตัวนี้มาด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 1,800 cc iVTEC 141 แรงม้าฮะรองรับเชื้อเพลิงได้ถึง E85 อัตราสิ้นเปลืองประมาณ 14 กิโลเมตรต่อลิตรครับ เครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สใหม่แท้ๆ 90,000 โลนะครับโอ้โหโครงสร้างก็เดิมนะฮะซอกในด้านขวาก่อนน็อตเดิมไม่มีขยับแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับรูกลมคมกริบนะฮะแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะตรงนี้เม็ดอาร์คมองเห็นชัดเจนเลยเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามเบ้าโช้คนะครับผิวพรรณแห้งๆเดิมๆเม็ดอาร์คอยู่ครบคานรุ่นนี้เขาใช้เหล็กสีดำนะฮะก็เดิมๆหมดนะฮะแล้วก็แชสซีมองลงไปก็ผิวพรรณแห้งๆเดิมๆนะครับ marking แต้มสีหัวน็อตก็ยังอยู่ครบ นะครับทุกจุดทุกตำแหน่งนะคานหน้ารุ่นนี้ก็ดูง่ายนะฮะยังมองเห็นเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามชัดเจนนะครับแบบนี้เลยคานซ้ายก็เป็นเหล็กสีดำนะฮะก็เดิมๆหมดนะรูกลมคมกริบ marking แต้มสีหัวน็อตอยู่ครบแชสซีมองลงไปก็ผิวพรรณแห้งๆเดิมๆแบตเตอรี่เดี๋ยวเช็คให้นะครับถ้าเกิน 6 เดือนเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยอันนี้เพิ่งเปลี่ยนนี่ไปตามนี้ได้เลยนะฮะเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อกรกฎาคม65นี่เองยังไม่ถึง 6 เดือนนะครับอ่ะแก้มซ้ายมีถอดนะครับถอดมาทำสีนิดหน่อยนะฮะน็อตมีขยับนะแต่เม็ดอาร์คด้านในยังสวยยังแห้งสนิทนะครับโครงสร้างด้านในยังเดิมยังสมบูรณ์ดีใช้ได้หัวน็อตนะครับเดิมๆไม่มีขยับเบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวยงามซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันนะฮะ อ่ะ ซอกด้านในน็อตเดิมฝากระโปรงเป็นไงฝากระโปรงมีถอดไหมไม่มีฝาโปรงโอเคยังเดิมอยู่นะฮะฝาโปรงน็อตไม่มีขยับผิวพรรณแห้งสนิทนะรูกลมคมกริบ นะฮะรูกลมคมกริบผิวพรรณด้านใต้แห้งหมดนะฮะสติกเกอร์พวกนี้แห้งสนิทไม่ได้งัดแงะอะไรสติกเกอร์พวกนี้เรียบเนียนสวยงามตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามรูกลมคมกริบน็อตเดิมๆไม่มีขยับอะไร ไปดูภายในห้องโดยสารกันไปตัว 1.8 EL นะครับก็ถือว่าเป็นตัวท็อปของเครื่อง 1,800 นะฮะก็จะให้เบาะ หนังแท้สีครีมเป็นเบาะไฟฟ้าที่คนขับด้วยนะครับ อ่ะเนื้อเบาะที่เห็นเป็นเบาะเดิมโรงงานนะครับ ก็เป็นผู้หญิงขับมือแรกมือเดียวก็เลขไมล์ 90,000 โลกับอายุรถ 6 ปีกว่าเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีถลอกบ้างก็เป็นธรรมชาตินะครับที่นั่งก็อาจจะมี ถลอกบ้างแต่พ่นได้เดี๋ยวพ่นให้ นะครับถามว่าทำไมไม่เปลี่ยนเพราะว่าลายไม่เหมือนแน่นอนนะครับวันนี้เป็นลายโรงงานถ้าเปลี่ยนนี่ลายคนละลายแน่แนะนำเดี๋ยวพ่นให้ดีกว่านะครับชิ้นนี้เดี๋ยวพ่นให้กับตรงนี้สไลด์บางๆเบาๆไม่น่าเกลียด อีก 90% ยังใช้ได้นะครับเบาะไฟฟ้าใช้ได้โอเคไปตามนี้ได้ปุ่มสตาร์ทด้วย แผงข้างมีลำโพง tweeter ด้วยนะแผงข้างยังสวยนะไม่ได้ยุ่งอะไรเป็นสีเป็นหนังแท้สีครีมตัดกับสีดำยังดูดีเจ้าของเดิมให้ฟิล์มมาเป็น 3M ยังดูดีขอบคุณมากประตูหลังขวายังสวยยังดูดีสมบูรณ์ใช้ได้นะครับฟิล์ม 3M ยังดูดีด้านหลังเบาะสวยเลยนะฮะเพราะว่าการใช้งานจะน้อยกว่าด้านหน้าก็เป็นหนังแท้สีครีมนะฮะ นะครับก็ยังสวยยังดูดีหัวหมอน2ตำแหน่งที่เท้าแขนร่องวางแก้วน้ำรูติดตั้งคาร์ซีท ISOFIX อันนี้เลอะๆหน่อยเดี๋ยวขัดให้อีกรอบออกแล้วเรียบร้อยนะครับประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วอ้อใช้ได้นะครับด้านหลังนี้ค่อนข้างสวยเพราะว่าการใช้งานจะน้อยฟิล์ม 3M ยังดูดีมากๆเนื้อเบาะด้านหลังสวยเนียนครับกริบกริบดูลักษณะน่าจะขับคนเดียวเป็นส่วนใหญ่ ประตูหน้าซ้ายนะครับ ยังสมบูรณ์ยังดูดีฟิล์ม 3M ยังสวยเบาะหน้าซ้ายเป็นเบาะธรรมดานะฮะได้หนังแท้เหมือนกันหน้าซ้ายก็สวยฮะ จะสวยเป็นพิเศษนะจะมีแค่คนขับที่ถลอกบ้างเดี๋ยวพ่นให้นะครับ ไปลองขับกัน มาลองขับกันเลยนะตัวนี้ 1.8 EL นะครับเครื่องมาตรฐานของ Honda นะเป็นเครื่องยอดนิยมใช้มาหลายปีแล้วกุญแจ Immobilizer กุญแจสำรองมีให้ปุ่มสตาร์ทมาสตาร์ทขึ้นมาแล้วไมล์ 98,000 กับอายุรถ6ปีกว่าก็ตกปีละหมื่นปลายๆก็ถือว่าไม่เยอะนะครับกับอายุรถประมาณนี้แหละแอร์ดิจิตอลนะครับปรับความแรงได้7ระดับนะฮะปรับก็ดูตรงนี้ก็ได้หรือว่าใครอยากเอาเท่ๆนะฮะเอาปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลใครอยากเอาเท่ๆก็กด Climate ตรงนี้ นะฮะพอกด Climate ก็ปรับแบบนี้เลยก็ได้เท่ดีปรับได้2แบบนะฮะ หรือจะปรับแบบนี้ก็ได้นะครับอ่ะคอนโซลด้านหน้าก่อน ด้านหน้านะฮะมีฟิล์มมาให้ของ 3M ขอบคุณมากเจ้าของเดิมนะครับด้านหน้ามีสะเก็ดหินเล็กๆนิดนึงแต่ไม่น่าเกลียดตรงนี้โทษ จิ้มผิดมีสะเก็ดหินนิดนึงนะจุดเดียวแต่ไม่น่าเกลียดไม่วิ่งไม่ต้องไปเปลี่ยนนะฮะไปตามนี้ก่อนกระจกจะได้บานเดิมๆของโรงงานไป คอนโซลด้านหน้ามาด้วยวัสดุนิ่มๆ soft touch สีดำนะฮะ ยังสวยยังดูดีแอร์แบ็กคู่พร้อมกับเบรก ABS วัสดุต่างๆ ก็ยังใช้ได้นะ สติกเกอร์ยังไม่แกะเลย ไปแกะกันเองนะฮะ ก็ระบบความบันเทิงก็ตามมาตรฐานทั่วไปนะครับ มีพวกบลูทูธ iPod HDMI USB และก็กล้องตามสเปคเขาแบบ 3 มุมมองเช่นเดิมนะครับน่าก็สะดวกสบาย ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นช่องวางของเล็กๆน้อยๆแล้วก็คอนโซล 2 ชั้นอันเป็นเอกลักษณ์ เท่มากเลย ด้านล่างก็จะเป็น USB นะครับ HDMI แล้วก็อะไรผมมองไม่เห็น Power Outlet 12 โวลต์นะครับ เกียร์ CVT นะครับ หัวเกียร์ คันเกียร์ คอนโซลเกียร์ก็ใช้ได้นะครับ ยังดูดีนะครับ ใช้งานง่ายสบายๆ เนาะ อ่ะโหมดการขับขี่แบบประหยัดเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้ร่องวางแก้วน้ำลึกนะวางแก้วสูงๆได้นะครับ มีลูกเล่นถอดประกอบอะไรได้นิดหน่อยนะครับ เก๊ะก็ที่เราแขนเลื่อนได้นิดนึงนะครับ แล้วก็เป็นเก๊ะในตัวด้านในก็จะมี USB มาให้อีกหนึ่งรู พวงมาลัยก็จะมี Cruise Control ให้นะครับ แล้วก็มี Multi Function เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงได้ รับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์โลโก้ยังสวยยังดูดีนะครับ พวงมาลัยวัสดุต่างๆ ยังโอเคเลย ยังสมบูรณ์เนื้อพวงมาลัยใช้ได้นะครับ ยังเนียนยังสวยยังใสใช้ได้ ปรับได้กี่ทิศทางมาดูกัน ลงขึ้นลงขึ้น เดินหน้าถอยหลังโอเค ครบ 4 ทิศทางฮะกระจกไฟฟ้า 4 บานเลย คู่หน้านี่ออโต้เลยทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นี่ได้ออโต้ทั้งซ้ายทั้งขวา เซ็นทรัลล็อกใช้ได้กระจกมองข้างพับด้วยระบบไฟฟ้า มีโหมดระบบควบคุมการทรงตัว กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยก ไฟส่องสว่างที่เพดานด้านหน้าคู่หนึ่งตรงกลางอีกหนึ่งดวงที่บังแดดมาด้วยผ้าสีครีมยังดูดีนะครับ มีกระจกแต่งหน้าให้2ฝั่งเพดานฝ้าโอ้โห สวยเนียนกริบเลยนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับ เจ้าของเดิม เข้าศูนย์ตลอดเช็คศูนย์ Honda ตลอดนะ โอเคเพิ่งเข้ามาเมื่อกันยานี่เองนะ เช็คตอน 96,000นี่ตอนนี้ 98,000นะขยับไปแค่ 2,000 โล เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนออกรถ ถ้าผมเข้าศูนย์แล้วถ้าเขาทำอะไรไปแล้วก็ไปตามนี้เลยนะฮะ ไม่ต้องไปทำซ้ำเพราะเพิ่งเข้ามาเมื่อกันยานี่เองครับ เก๊ะซ้ายมีอะไรมาสำเนาก่อน คันนี้โมเดล โอ้โห เล็กเชียโมเดลผลิตปี 16 นะฮะ เป็นต้นโมเดลเลยโฉมแรก ๆ เลย สีดำเดิมโรงงานนะฮะ ป้ายกรุงเทพนะครับ มือแรกมือเดียวผู้หญิงขับ เลขตัวถัง MRHFC ลงท้ายด้วย 103148 เลขเครื่องยนต์ R18 ลงท้ายด้วย 4356 เบนซิน 4 สูบ 1.8 141 แรงม้าครับ มือแรกมือเดียว อ่ะ แฟ้มมา มีให้นะ คู่มือใช้งาน มีให้อ้าวตีลังกา มีให้ คู่มือเช็คระยะมีให้มาผู้หญิงขับนะปี 16 ออกรถมิยอนะฮะมิถุนายนกลางปีก็ 6 ปีครึ่งโดยประมาณนะครับ ออก Honda เตชะจรัสกรุงเทพนี่แหละ Crystal Black Pearl นะดำมุกด้วย 1.8 EL เลขเครื่องยนต์ R18Z16004356 เลขตัวถัง MRHFC T103148 นะครับ เช็คศูนย์ตลอด ประวัติดีมาก โอ้โห เป็นคนที่ใส่ใจทุกรายละเอียดเป๊ะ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 ล่าสุดก็เข้ามา 96,000 นะครับ ตอนกันยานี้เอง ไปลองขับกันเลยไป ถอยหลังก่อนนะมีกล้องให้ในตัวนะ สะดวกสบายนะ มีเส้นนำสายตาให้เสร็จสรรพนะฮะ ยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่ก็จะขับดีนุ่มเป็นพิเศษนะฮะ วันนี้รถมาหนาแน่นกันอีกแล้ว อาจจะรองได้นิดหน่อยนะฮะ พอหอมปากหอมคอนะครับ ช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มนะครับ แอร์เย็นสบายใช้ได้นะครับ ออกตัวไปก็พุ่งนะฮะ ตามสไตล์รถ 1,800 ใช้ได้ทั้งทางใกล้ทางไกล เอาวงเลี้ยวกันหน่อยนิดนึง นะ วงเลี้ยวก็ตามมาตรฐานนะใช้ได้ใช้ได้นะครับ วงเลี้ยวยังถือว่าแคบขับได้ทั้งในเมืองนอกเมืองนะก็เป็นเก๋งซีดานขนาดมาตรฐานทั่วไปนะครับที่น่าใช้พวงมาลัยก็โอเคอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน เดี๋ยวไปฟังราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันไป ถือว่าเป็นสุดยอดรถเก๋งซีดานขวัญใจวัยรุ่นทุกยุคทุกสมัยนะฮะที่สำคัญนี้หน้าตานี่หล่อตลอดกาลนะฮะใส่ชุดแต่งอะไรก็หล่อก็เท่ก็ขึ้นนะมาด้วยสีดำด้วยกับคันนี้เลย 2016 Honda Civic FC 1.8 EL ใหม่ 90,000 ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวผู้หญิงขับนะฮะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 90,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาตัวนี้รถใหม่ป้ายแดงนะฮะ 1.8 EL 959,000 บาท โมเดลผลิตปี 2016 ออกรถกลางปี 2016 จดทะเบียนก็ 2016 6 ปีกว่าๆใช้ไป 90,000 โลตกปีละหมื่นปลายๆก็ถือว่ายังน้อยมากๆนะครับที่สำคัญเช็คศูนย์ตลอดดูแลดีด้วยวันนี้ฮะ Walk in หน้าร้านเราขายอยู่ 619,000 บาท พิเศษเฉพาะคนที่ติดตามคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดได้เลยเหลือเพียง 599,000 บาท ทุบราคากันไปเลย รถกระหน่ำ Summer Sale เหลือเพียง 579,000 บาท นอกจากนี้ยังมี warranty ให้เหมือนเดิม รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถผมจะเอารถเข้าศูนย์ Honda เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย อ่ะ Civic FC นะ 1.8 EL ใหม่ 90,000 ได้สีดำเท่ๆแบบนี้ อย่าช้านะครับ รีบ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map แล้วพิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com